ไม่มีเครื่องปรับอากาศในห้องครัวในฤดูร้อน ติดตั้งพัดลมมือถือขนาดเล็กแบบนี้ หมดกังวลเรื่องความร้อนขณะทำอาหาร ความเร็วลม 4 ระดับ การจ่ายอากาศหมุนเวียน 360 องศา อุณหภูมิลดลงทันที 10 องศา ไม่ต้องเสียบปลั๊ก แขวนในห้องน้ำห้องครัวห้องนอน คุณสามารถนำติดตัวไปกับคุณเมื่อคุณออกไปข้างนอก อายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานเป็นพิเศษ 24 ชั่วโมง 1 สัปดาห์ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สามารถพับและจัดเก็บได้เมื่อไม่ใช้งานจึงไม่กินพื้นที่เลย พัดลมนี้ยังมีไฟกลางคืนเลด ไม่จำเป็นต้องเจาะรูและสามารถแขวนบนตู้ได้โดยตรงโดยไม่มีร่องรอย ทำอาหารในครัว รับประทานอาหารในร้านอาหาร นอนในห้องนอนก็ใช้เป็นไฟกลางคืนได้เช่นกัน